โอเคผมก็ตอนนี้ผมผม stream อยู่ที่เพจ Evo Easy ที เอช นะผมสำหรับใครที่อยากจะดูผม stream real stream สดๆนะผมสามารถกดเข้าที่ลิงก์ใต้คลิปของผมได้นะครับผมหรือค้นหาบน Facebook นะผม Evo Easy ที เอช นะผมแล้วเจอกันครับ น่าใช่ละน่าอยู่คุกใหญ่ ตำรวจอยู่หรือเปล่า อุ๊ยเหี้ย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเกือบคว่ำไปสัตว์ เหี้ยประตูหลุดข้างหนึ่ง อุ้ย อุ้ยเหี้ยอะไรวะน่ะ
ใจเย็นใจเย็น ผมเก็บดาบแล้วนะ
ลงลง
เฮ้ยไม่เกี่ยวกันจะขอตัวหน่อย
ถ้าผมยิงผมหมอแคทตาย
นั่นนั่นนั่นไปเอาไปเอาเอเนจีมา
ครับผมไม่ยิงคุณหรอกครับมาเรามาเจรจากันดีๆดีกว่าครับว่าไง
อ่าเราเรามา
ไปเอาเอเนจีมา
ครับเอาหมอเอาหมอจะพูดว่าไง
สวัสดีคนดูสิบห้าคน
มาแค่คนเดียวมา
เอฟ ซี ครับ คือ
มา
ผมต้องการคนของผมที่ติดคุกทั้งหมดออกมา
แล้วคุณถอยหลัง ไอ้ขอคนเดียวดิ
แล้วถ้าผมได้คนของผม ถ้าผมได้คนของผม ผมจะขึ้นรถแล้วไปแล้วผมจะส่งหมอแคทระหว่างทาง
จะขึ้นรถแล้วไป
แล้วผมจะส่งพิกัดให้พวกคุณไปเอาหมอแคทกลับ แล้วก็ปล่อยคนที่อยู่ในสอนอด้วย แต่ห้ามพวกคุณเล่นตุกติก หมอแคทตาย
น่ะเอาเปา Taruma เขาหิวข้าวน่ะ
เหี้ยตำ แม่งถือปืนครบเลยว่ะ
ถ้าเขาถ้าเขาถ้าคุณไม่ยอมปล่อยหมอแคทคุณเอาเปาจะโดนทำร้ายนะ
ก็หมอแคทก็ตายนะ แล้วตอนนี้คนของผมกำลังไปบ้านหมอแคท
แทนแทนแทน
ผมไม่รู้ว่าถึงหรือยัง
ไปเอามอไซค์มาปะ
ลูกเขาอาจจะหลับอยู่ก็ได้
ปะเปลี่ยนรถดีกว่าวะเหี้ยไม่
หรือบ้านอาจจะโดนเผาก็ได้
work ว่ะ
คนของผมคุณคุณอาเปาเขาก็ คุณอา คุณอาเปาเขาเด็กนะไม่ได้กินข้าวนะเขาจะ
นั้นให้คนที่อยู่กับอาเปา
ไอ้เหี้ยแม่งถือปืนจ่อพร้อมยิงแล้วอ่ะ ไม่เอาไม่เอาพังง่าย แล้วแต่รถคันไหนก็ได้ที่หนีได้ คงต้องแองจี้ว่ะ คงต้องแองจี้ว่ะ บัฟฟาโลไม่น่าไหวเพิ่งซ่อมรถอะ เอาให้แม่งพังไปเป็นคันๆดีกว่า
ก็แค่เออแลกกันแล้วค่อยไปไล่ผมอีกทีนึง ผมจะกระจาย ผมจะกระจายพวกคุณไปไล่
ตามเมืองพวกคุณไปไล่
ผมให้หมดทั้งสอนอเลย
อ้าวเรื่องเรื่องตัวประกันจบยัง
<laughs> คือแคทเขากำลังจะไปแล้วเนี่ยไม่งั้นเราก็ชิบหายนะ เอาไงอะคุณ
เอ้ยเรื่อง โอ ซี จบยัง
ไม่ไม่คือยังเคลียร์ไม่ลงตัวเลยว่าตำรวจจะเอาไงเพราะว่าหมอแขกเขาจะไปแล้วไม่งั้นผมก็ไม่มีตัวประกันอ่ะผมว่าทำต่อบทผมไม่ได้อ่ะ เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวให้หมอแคทเนี่ยเขาวอได้ไหมให้หมอแคทเขาวอครับหมอคนมาแทนได้ไหม
โอ้โหผมว่าตำรวจอะตอนเนี้ยกำลังมันน้อยอะ
ไม่ไม่คือพวกผมอันนี้ โอ ซี นะผมไม่ได้ตั้งใจทำร้ายหรอกก็แค่มาเล่นบทต่อ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เย็นเย็นนะครับ
เอ้ยตำรวจยิงอะไรอ่ะ
เอาไงอ่ะเขาเนี้ยเราจะเอาไง
ขอบอสขอบอสคนเล่น
อ่ะโอเคผมเดี๋ยวผมให้หมอลักกี้มาแทนนะมาแทนนะ
อ่าอ่าเร็วๆครับเร็วๆเร็วๆโอเคกลับไปที่เดิมก่อน
เอ้ยตำรวจยิงอะไรเนี่ย
อ่าระหว่าง
ตำรวจยิงอะไรเนี่ย
คุณเปลี่ยนตัวประกันกลับไป
ยิงดิกลัวนะ
ไม่ผมบอกให้รถคุณออกไปไง
เดี๋ยวผมก็รออยู่เนี่ย
เอารถออกจากเอารถออกจากเอ่อไอ้นี่
ก็ไปทางไหนวะน่ะ
หิวจังเลยอ่ะ
แล้วแป๊บนึง โอ ซีครับ
ผมไปเล่นผม
ไม่ไม่ไม่ โอ ซี ครับ โอ ซี ตอนนี้ผบปวดขี้ครับ
โอ ซี เล่นลิ้นเปล่า
ไอ้เหี้ยปอปวดขี้
เออเงียบก่อนครับพักจออยู่พักจออยู่
นี่นะกดมาใหม่
เล่นลิ้นไงตัดลิ้นขาดนะ
หมีไม่มีอาหารกินเขามีอาหารให้หมีไหม
ผบไม่ว่างครับรอรอก่อนนะ โอ ซี อยู่ครับ โอ ซี ครับผมรอก่อนรอก่อน
ครับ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 
ก็นั่นแหละไอ้เฮียจาคอปเนี่ยทำให้ Taruma กับวินเทอร์เฟลทะเลาะกันตอนนั้น
อะไรนะ
กับฝารถถังเลย
เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะจาคอบอะไรนะ
ข้างหลังไอ้เหี้ยนู่นไกลๆข้ามถนนไปนู่นน่ะ
เย็นพี่ stream อยู่ใจเย็น
เดี๋ยวผมมาไม่นึงอะ
ครับว่าเหมา
ใจเย็นใจเย็น ไม่ถ้าพวกเองมาด้วยเองจะซวยด้วยนะดีนะ
ครับผม
อันนี้คือมาเป็นกองเชียร์เนี่ยถ้าถ้ามาเป็นกองเชียร์ก็มายืนอยู่ตรงนี้อย่าอย่าเข้าไปมาดูมาดู
เหมาเหมาเอามาเปามาแลกกับตัวประกัน
ฮะ
เอาไหมเอาเอาเอาเปาไอเอาเปามาแลกกับตัวประกันไหมผบถามถาม
อ่าคือผมต้องต้องการคนของผมในคุกออกมาด้วยอ่ะอันนี้
อ่าอันนี้เข้าใจครับอันนี้เข้าใจอันนี้ผมถามไงว่าแลกไหม
อ่าแลกแลก
อันนี้ โอ ซี ไง โอ ซี โอ ซี
แต่ โอ ซี แต่ตอนแรกเราต้องไปแลกที่อื่นนะแล้วต้องมาคนละคันนะนึกออกปะอ่ะอันนี้เข้าใจไหมครับคือต้องแบบแนวแบบมาคนละคันแล้วให้ลงรถมาอะไรอย่างเงี้ยนี่
อะไรอะไรนะครับเอาเหมาเอาเหมาพูดใหม่เอาเหมาพูดใหม่เสียงมันปนกันอ่ะ
อ่าตอนแรกตัวประกันอ่ะต้องมาคนละคันนะ
โอเคโอเค
ประมาณนั้น การแลกเหรอผมขอในแบบผมแล้วกันพวกคุณมีปืนอ่ะ
มีใคร
ไม่ไม่แต่พวกผมสะดวกแบบว่าแบบเดิมนะผมเพราะว่าไม่สะดวกแบบนั้นจริงๆครับผม
แก๊งเนี้ยมีเปล่า
เฮียเสียงแม่งดังชิบหายเลย
แบบแบบเดิมนะแบบว่า
มีป่ะโจ
ครับว่า
โจ
ใช่ไหมครับ
มีคอร์สสอนอังกฤษป่ะแก๊งเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มีครูแบบสอนโง่อ่ะ
อ้าวทำไมพูดอย่างเงี้ย
มีเปล่าอยากเรียนสักคอร์สนึงอ่ะ
โอ้โหเกิน
เอาแบบอันนี้ไงอยากเป็นนักเรียน
โอ้โหถามอาเหมาเลยงั้นอ่ะ
เออเผื่อเอาหมอสนใจอ่ะแบบ train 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 ครูนักเรียนอะไรเงี้ย
อืม
อะไรอะไรอะไรครูเรียน
อยากได้คอร์สขีไอ้นี่สอนภาษาอังกฤษ
ผมอยากได้ครูอ่ะอยากได้ครูอ่ะ
เฟิร์สอยากร่วมสนุกด้วยเปล่าผมมีอะไรอยากคุยกันแล้วมาตรงนี้หน่อยถ้าอยากร่วมสนุกนะ
ว่ายังไงครับ
คุณเหมาอยู่ไหนอ่ะ
ร่วมสนุกใช้คำว่าร่วมสนุกเนาะ
ครับ
ใช่
อาโนได้ยินไหม
คุณเหมา
เหมาอยู่ข้างหลังครับ
มานี่มานี่มานี่คุยเฮีย
สักมึงต้องทำอย่างนี้เว้ย
อยู่นี่
เฟิร์สเฟิร์สมานี่
ก็สักเป็นคนคิดท่าเนี้ย
มึงรถกลับมานั่ง
ฮัลโหลตังลี่ตังลี่ฮัลโหลฮัลโหลคุณคุณมานี่เดี๋ยวผมคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
เฮ้ยต่อยัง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 โอซีหน่อยต่อยังต่อยังต่อ
ต่อยังถังกินน้ำแล้ว
โอเคต่อนะต่อนะต่อนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงผมรอหมอหมอไม่
จะต่อเลยไหมครับจะต่อเลยไหม
ผมผมเคลียร์อะไรให้รถถังเรียบร้อยแล้ว
ผมรอ
ยังไม่มา
เขา
ตัวประกันคุณยังไม่มา
เขาขับมาอยู่ครับ
โอเคครับ
เหมาเราแลกตัวประกันกันดีไหม
โอ้เอาเหมาเอาเหมาเล่น story ใหญ่เลยนะ โอ ซี อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเป็นตาม story ไปเลย
โอเค
เอาเหมาเล่น story ใหญ่เลยนะ
อย่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันอย่างนี้เลยอย่า
ได้เบิกปืนจริงมาไหมได้เบิกปืนจริงมาไหมริคาโด
ไม่ไม่ไม่ได้ taser
อ๋อ taser
เฮ้ยมายังมายังมายังตำรวจรอเยี่ยวเหนียวแล้ว
เข้าใจเย็นๆสิคุณตำรวจ
โอ้โหนี่ ตัวประกันคุณขับรถมาหรือคานมาเนี่ย
โอ้รถเขายางแตกเขากำลังเปลี่ยนอะไรอยู่
รถยางแตก โอ้อะไรวะนี่
คุณจะรีบไปไหนอะคุณเรามีเวลา
ให้ไปรับไหมเนี่ยให้ตำรวจไปรับไหมจะได้ต่อบทเร็วๆไอ้เหี้ยยาล้นเซิร์ฟแล้วเนี่ย
ไม่เขาชื่อหมอลักกี้เขาบอกเขากำลังมา
เพราะว่าเนี่ยตอนเนี้ยยาเสพติดล้นเซิร์ฟแล้วครับตอนเนี้ย
คุณคุณคุณวอถามหมอลักกี้ได้ไหมครับ วอถามหมอหมอลักกี้ได้ไหม วอวอถามหมอลักกี้
วออยู่
ถามอะไรกำลังเอา
ลักกี้ที่จะมาเป็นตัวเป็นตัวเป็นพยานแทน
คุณตำรวจจะรีบไปไหนอ่ะ
อ่าพวกเรา
ยามันล้นเซิร์ฟครับยามันล้นเซิร์ฟ
อามอนไหมนี่อามอนอามอน
ดับรอบจากระบบกูอย่างชอบเลย
ตาผมไม่ได้เยิ้ม นู่นป่ะน่ะมาแล้วมั้งน่ะนู่นน่ะ
อ่าใช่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 
บอกแล้วรถเขายางแตกคุณตำรวจก็รีบจังเลย
เออส่งคนครับ อยู่นี่ครับ หมอลักกี้นี่ครับ
หมอลักกี้ เอาหมออยู่ฝั่งนู้นอ่ะ
ขึ้นรถหน่อยขึ้นรถหน่อย
ไปไหนวะ
ทำไมครับ
ขึ้นคันนี้คันนี้คันนี้ขึ้นขึ้นคนขับ
เฟิร์นอ่ะ
อะไรเป็นอย่างนี้ครับ
อย่าเอาหมอไปไหนวะ เข้าไปกันตอนไหน
อ้าวแล้วผมหาย โอ้โหตัวแรงนึกว่าจะหายไปละ ลูกพ่อรอตรงนี้ลูก
ปะแบทับทับท่าเดียวกับผมดิ
ลูกเป็นไรไปนี่พ่อพ่อร้องไห้นะลูก
ทับท่าเดียวกับผมดิ
พ่อเช็ด
แซมจี้เลยแซม
แซมจี้อยู่อาเหมา
อ๋อจี้เหรอโอเค
เฮ้ย อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยไปไป
อืมหูผมดับเหรอ
A few moments later.
ผมจะไปจะไป
ทำไมเขา เขาเสียชีวิตครับ
เอาผม
เขาเสียชีวิตครับ
เฮ้ยฮัลโหลไม่
ตำรวจฮิวโก้พูดมากว่ะ
ผมผมเพิ่งมาฮัลโหลผมรีเกมมาฮัลโหล
ศักดิ์ช่วยด้วยพี่ศักดิ์
จับ
พี่ศักดิ์ได้ยินไหม
ผมไปด้วย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ผมช่วยครับเดี๋ยว
เขายิงเรื่องอะไรอ่ะ เอาเฮ้ยแล้วเขาเปิดยิงเหรอ เฮียยังไม่รู้เรื่องเฮียเลยเลย เวนอะไรเอ้ยไอ้เฮียตำรวจมา วีนึยมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ดูไอ้ไก่ อือหือ มันยิงมันไม่บอกกูเลยสัตว์เอ้ยอยู่ดียิงปึกปึกปึกกูเพิ่งเข้าเกมไม่แม่เย็ด เออผมไอ้นี่ผมไม่ดับผมออกผมออกเข้าใหม่ไง โอ ซี อ่ะเมื่อกี้เนี้ย พอกลับเข้ามาปุ๊บแม่งมีแต่คนตายนั่นเลยผมเลยรีบวิ่งกลับมาขึ้นรถแล้วขับหนีมาเมื่อกี้นี้ เออไอ้เหี้ยยินดีๆตำรวจยิงงงเลยอะไรวะ ยังไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยเนี่ย มันจะไล่ปะเนี่ย ไม่น่าไล่หรอกผมว่าเนี่ย หมอขับสวนเลนน่ะ
อะไรครับเนี่ย
โอ้โห
คุณขี่ซ้ายผมขี่ขวานะครับ
เอาแต่เมื่อกี้เนี่ยคุณขับผิดเลนน่ะ
ขี่ผิดเลนหรือเปล่า ผมเปิดหวอมาเนี่ย
ผมไม่เห็นน่ะ
โอ้ไม่เห็นได้ไง
อ้าวก็มันมุมทึบคุณลองไปดูไหมอ่ะ ก่อนเข้าโค้งอ่ะ
เออผมยังเห็นเลย
เออไอ้เหี้ย
มุมทึบอะไรขี่ซ้าย
สรุปกูผิดเหรอกูขับมาเลนนี้ดีๆนะเว้ยกูหลบตำรวจอ่ะเมื่อกี้เนี่ย ไอ้เหี้ยหมอผิดไม่ยอมรับผิดกูงงเลย อืมใช่ เออหมอจอซ่อมรถหน่อยดิ
ซ่อมรถมา
เออจอซ่อมรถหน่อยดิโห
หมอจอร์ดอีกแล้ว
โดนไอ้นี่มาโดนกระหน่ำยิงมาเมื่อกี้นี่ โดนเละหมดเลยอ่ะ ตำรวจยิงอ่ะจอร์ดดูดิ
ก็พี่ชายไปขนกัญชามาไม่โดนยิงได้ไงอะ
อืมใช่หรือเปล่าไม่ได้ขนช้า ไปเล่นสตอรี่
สองพันห้าสองพันห้า
เอ้ยรถนี้หน่อยได้เปล่ารถนี้หน่อยได้เปล่าเออหน่อยได้เปล่า
สองพันห้าสองพันห้า สองพันหนึ่ง สองพันสาม
อืม สูตรนี้ไม่มีค่าจอร์ด
อ่าเก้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 า
กดตีนเลยไอ้สัสเออเออ
กระเป๋าอยู่ลึกหรือเปล่าเนี่ยโอเคโอเค
อืม
ฝากระโปรงด้วยนะ ให้เปิดฝากระโปรงเอาไปไหนอ่ะ
ขับหนีไปเลยขับหนีไปเลย
เอาให้เปิดฝากระโปรงขับรถถอยหลังเฉยเลยน่าจะคันเร่งค้าง
<laughs> โอเคไปละ
กูว่าต้องไปวิ่งไปวิ่งไปท่อมให้เขาแล้วแหละ
เพราะว่าตอน
คันเร่งค้าง กดกดกดอันนี้ดิกดนี่ดิเอาโหกด
อืมโทษทีครับ รถมันสะบัดไอ้สัสรถมันแรงเกิน
มีไหมนะ ชนกระเด็นหาย
เอาวางเอาเมาส์โดนจับ
ใช่เหรอ
ใช่
โดนที่ไหน
คุกใหญ่เลย เมื่อกี้นี่ก็โดนกระหน่ำยิงมา ดีนะหนีมา
แต่พวกต้องหนีเข้าบ้านแก๊งหมด
อืม